ย้อนอดีตสู่เมืองพัทลุง ที่เจริญรุ่งเรืองมายาวนาน มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ชุมชนชาวพัทลุงในอดีต ได้ดำรงชีพอยู่ด้วยการกสิกรรมเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการทำสวน ทำนา ทำไร่ ทั้งถวายหน้าพระที่นั่ง ทั้งหนังตะลุงและมโนรา
อ้าว ครับ นี่ พวกเรา พวกเรา นี่ มาฟังทางนี้ ฟังทางนี้สักนิดหนึ่ง
ป๊าป๊า
พอดีว่ามันมีใบบอกมาจากทางการนะ ว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงอีเสด็จมาเมืองพัทลุงเรา ซึ่งนี่ฉันก็ได้รู้สึกว่ามีความปลาบปลื้ม แล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งบอกพี่น้องชาวลำปำเรานี่คือสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนี่เสด็จผ่านมาบ้านลำปำเรา ฉะนั้นเมื่อการเสด็จครั้งนี้แล้วเราจะต้องถวายการต้อนรับให้สมพระเกียรติกับพระองค์สักนิดหนึ่ง ซึ่งสั่งการสักนิดหนึ่ง
ได้ครับ
หลวงช่วยเป็นธุระอาจารย์ที เรื่อง
ได้
ไปเลย เรื่องการต้อนรับหนังลุงกับโนรา ได้ไหม
ได้
ซึ่งก็
แล้ว ถือดิ ถือ ถือเร็ว
เจ้ารัฐ ช่วยเป็นธุระในเรื่องการทำกับข้าวได้ทีนะ ซึ่งถ้าจะเรื่องไปก่อนได้เลย ไม่เปื้อไปเตรียมกับข้าวปลา ซึ่งหลวงเย็ด หลวงจดไปกับจารย์ แต่เดี๋ยวจะเข้าไปในเมือง
ไม่ได้เรื่อง
เรื่องเตรียมความพร้อม ซึ่งพี่น้องชาวบ้านก็นะ ได้รับรวมรับรู้แล้วก็ช่วยเตรียมการให้เรียบร้อยกัน อย่าขาดตกบกพร่องกันแล้วกันนะ หลวงจันทร์ว่ากันเลยแล้วกันนะ
วันที่ 25 กรกฎา